ครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัยนะครับ ปฏิภาณประเสริฐ เจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรี วันนี้ผมขอเสนอคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับคุณลูกค้าเรียกร้องมาเยอะว่า เวลา ข้าราชการบรรจุใหม่ข้าราชการบรรจุใหม่ แต่งตัวแบบไหนนะครับ ท่านตามมานิดหนึ่งข้าราชการบรรจุใหม่นะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะที่ผมข้าราชการพลเรือนแล้วกัน สามช่อนี้เป็นตำแหน่ง ปฏิบัติการนะครับกอารการปฏิบัติการสามช่อ อันนี้ตำแหน่ง ปฏิบัติงานสองช่อ นะครับ อันนี้คือพนักงานราชการ นะครับ พนักงานราชการอ่ะทีนี้ท่านตามมาตรงนี้นิดนึง เวลาถ่ายรูปนะครับ หรือว่าท่านบรรจุใหม่ข้าราชการที่บรรจุใหม่ ถ้าตำแหน่งเป็นวิชาการนะปฏิบัติการ ท่านต้องเวลาถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือชุดปกติขาวสุภาพบุรุษนะครับ กระเป๋าเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นปีกปีกนกนะครับ อันนี้คือชุดสุภาพบุรุษนะครับ จะมีบ่าหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่เขาเรียกว่าช่อชัยพฤกษ์เขาเรียกบ่าอินทนูช่อชัยพฤกษ์แล้วมีเครื่องหมายสังกัด กระทรวงต่างๆ ผมยกตัวอย่างนี่กระทรวงศึกษานะครับเสมานะครับ และมีกระดุมครุฑนะครับ นี่คือชุดปกติขาวของสุภาพบุรุษ ส่วนส่วนนะครับ แต่ถามว่าทำไมต้องไม่ติดแพรแถบสีหรือติด ถ้าเป็นนะครับ หน่วยงานอันนี้คือ ครูผู้ช่วยแล้วกัน ครูผู้ช่วยส่วนใหญ่จะไม่ติดแพรแถบสี ถ้าจะติดแพรแถบสี ท่านต้องติดแพรสิแพรแถบสีตามปีพศเกิดนะครับพศเกิดเขาเรียกว่าแพรแถบสีเหรียญที่ระลึกอย่างย่อ แพรแถบสีเหรียญที่ระลึกอย่างย่อนะครับ มีแต่ละปีเนี่ยไล่มาแต่ละปีนะครับอ่ะทีนี้เขาดูตัวหน้าตัวเดียวอ่ะสังเกตนะฮะอันหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดูอันหน้านะครับพศนี่ดูตัวหน้านะครับ ปีสามสิบปีสามสิบเอ็ดตรงนี้ นี่ปีสามสิบเก้านี่ปีสี่สิบสองอ่ะท่านตามมาตรงนี้นิดนึง อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือปฏิบัติงานงานนะครับงออานองาน อันนี้ผมเอาชุดสุภาพสตรีมาให้ดูนะครับ เป็นช่อชัยพฤกษ์สองช่อนะครับ งานจะเป็นสองช่อ นะครับสองช่อ แล้วก็นี่กระทรวง ผมยกตัวอย่างนี่คือกระทรวงสาธารณสุข ส่วนแพรแถบสีจะติดก็ที่ผมบอกว่าติดตามพศเกิด หน่วยงานไหนจะให้ติดท่านก็ติด ถ้าหน่วยงานไหนเขาบอกไม่ต้องติดท่านก็อย่าไปติดแค่นี้เองนะครับ กระดุมก็สามเม็ดนะครับ นี่คือสุภาพ สตรี ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือนะครับ เป็นพนักงานราชการ พนักงานราชการมีอยู่สองช่อเขาเรียกว่าดอกพิกุล นี่คือชุดชุดของผู้ชาย ถ้าผู้หญิงก็ดอกพิกุลกันนะครับ นี่บ่ายธนู อันนี้คือสังกัดกระทรวง ผมยกตัวอย่างนี่กระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็มีนี่ส่วนจะติดแพรแถบสีหรือไม่ติดเนี่ยตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่ว่าหน่วยงานเขาจะให้ติดไม่ติด ท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเวลาข้าราชการบรรจุใหม่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีปฏิบัติงาน ปฏิบัติการ พนักงานราชการนะครับยงว่างขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาถ่ายรูปที่ร้านคมสันได้นะครับที่ร้านคมสันนะครับถ่ายรูปไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญนะครับถ่ายรูปข้าราชการสายสะพายหรือแม้แต่แพรแถบสีต่างๆนะครับเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญอะไรเนี่ย ที่ร้านมีเยอะมากเลยนะครับมาใช้บริการได้นะครับมาแต่ตัวได้เลยครับที่ร้านมีทุกอย่างชุดมีเยอะนะครับมีชุดตั้ง สองถึงสามร้อย ชุดเนี่ยมีทุกอย่างชุดปกติขาวชุดสีกีก็มีนะครับมีทั้งกางเกงรองเท้าด้วยนะครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับก็มีขึ้นจอเนี่ยครับผมยกตัวอย่างนิดหนึ่งแล้วก็ใช้กล้องที่มีคุณภาพนะครับ กล้องเฟสวันที่มีคุณภาพนะครับ นะครับตอนนี้กำลังสั่งซื้อหนึ่งร้อยล้านพิกเซลอยู่นะครับสิ้นเดือนนี้คงจะได้เลยนะครับยังไงก็มาใช้บริการนะครับผมกิตติชัยนะครับคมสันเปิดทุกวัน เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม ตั้งนะครับอยู่ที่ปากซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสองนะครับห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีนะครับหกร้อยเมตรรถจอดซ้ายขวาได้ประมาณยี่สิบคันนะครับจอดซ้ายขวาริมถนนนะครับในซอยสิบสามก็จอดได้สวัสดีครับ